สวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ ArrChannel Red Devil มาเพื่อนๆพี่ๆมาเพื่อนๆพี่ๆไข่ลวกเบาๆเพื่อนๆพี่ๆไข่ลวกเบาๆครับ กาแฟดำครับผม มื้อเช้านี้กาแฟดำไข่ลวกเบาๆซาลาเปา1ลูกเพื่อนๆพี่ๆ จิ้มไข่นิดนึง
คืนน้ำของเรามา ในความสับสนวุ่นวายทั้งสองฝ่ายก็ลงมือตีกัน เซี่ยหลิงและมู่เหวยก็ลงจากชั้นมาร่วมการต่อสู้ กลุ่มนี้ช่างไร้ยางอายจริงๆ
ซาลาเปาไข่ลวกกาแฟดำเพื่อนๆพี่ๆ
เซี่ยหลิงไม่รู้ว่ามันมีฝีเท้ามาจากไหนร่างกายคล่องพล่างตีลงบนหัวของคนรับใช้อย่างแรง ไม่ช้าข้างๆนางก็มีคนรับใช้7-8คนกอดหัวล้มลงบนพื้น มู่เว่ยปรับมุ้งตาในใจคิดว่าความเข้าใจที่เขามีต่อภรรยาของตนในอดีตผิดไปแล้วหรือ ในตอนนั้นเองเขี้ยวสีเขียวตัวเล็กๆก็ผ่านมาไม่ไกลจากโรงเตี๊ยมพอดี คนข้างเปิดม่านมองดูความวุ่นวายข้างนอกเห็นทหารขบวนเข้าหากันแน่น
มาง่ายๆเช้านี้ขนมจีบ
คิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ให้คนขับรถถอยกลับมาจอดอยู่หน้าโรงเตี๊ยม เขาเพิ่งจะลงจากรถม้าก็เห็นประมุขสกุลซ่งถูกหญิงสาวคนหนึ่งใช้ประทัดตีหัว เขาตกใจจนตาแทบถลน พี่ซ่งท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ประมุขสกุลซ่งเห็นโจวกุ้ยก็ตะโกนอย่างตื่นเต้น ท่านเจ้าเมืองช่วยข้าด้วย เพิ่งจะพูดจบก็เป็นลมล้มลงกับพื้น โจวกุ้ยรีบเดินเข้าไป ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาตะโกนลั่น หยุดให้ข้า เมื่อเดินเข้าไปใกล้เขาก็ยิ่งตกใจมากขึ้นทำไมถึงมีคนจากตระกูลใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงในเมืองจีนอยู่ที่นี่ด้วยนอกจากประมุขสกุลซ่ง และตอนนี้ตระกูลใหญ่ๆของลูกน้องของเขาเข้ามาอยู่ข้างนอก แต่ในความสับสนวุ่นวายไม่มีใครฟังคำพูดของเขาเลย ตระกูลใหญ่ๆเหล่านี้ล้วนมีพระคุณของเขา คนกลุ่มนี้ในตระกูลใหญ่ๆเหล่านี้ก็เท่ากับมีพ่อแม่ของเขา
กระปี้กระเป๋าครับกระปี้กระเป๋า
แถมยังไม่ฟังคำพูดของเขาอีกเยียนของผู้ว่าการอยู่ที่ไหน โจวกุ้ยโกรธจนหน้าเปลี่ยนสีส่งป้ายคำสั่งให้คนขับรถให้เขากลับไปเรียกทหารมาให้เร็วที่สุด ใครกล้ามาสร้างความวุ่นวายบนหัวเขา ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ครู่ต่อมาเสียงขี่ม้าก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทหารเมืองจีนในชุดเกราะเหล็กก็ล้อมรอบนักโทษที่ถูกเนรเทศอย่างรวดเร็ว โจวกุ้ยเงยมือข้างหลังปากเสียงเข้ม เจ้าเป็นใคร กล้ามาทำร้ายคนกลางวันแสกๆ เมื่อเห็นขุนนางในชุดเกราะเบาเขาก็ยิ่งโกรธจนตาแดงก่ำ คงจะไม่มีคนเป็นขุนนางที่ไหนกล้ามาอาละวาดที่เมืองจีน เมื่อมีทหารจำนวนมากปรากฏตัวทุกคนต่างจะสังเกตเห็นเขา ในหมู่นักโทษที่ถูกเนรเทศ มีคนพูดเสียงดังว่า ท่านเจ้าเมืองเป็นตระกูลใหญ่ๆตัวดีที่มาปล้นน้ำของเราเราถึงได้ลงมือตีกับพวกเขา โจวกุ้ยยิ้มเย็นชา ข้าเห็นแต่พวกเจ้าลุมนี่ตีคน จับทั้งหมดเข้าคุก พลางให้ลูกน้องไปดูลูกหลานตระกูลใหญ่ๆที่ถูกตีบาดเจ็บขึ้นมาปลอบใจ ทั้ง4 ปี คนที่พูดคือลูกชายคนโตของสกุลหลี่เขาไม่เข้าใจเห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกรังแกทำไมถึงกลายเป็นพวกเขาที่ต้องเข้าคุก มู่เวยหรี่ตาลง พวกเขาเป็นประชาชนเราไม่ใช่ประชาชน ทั้งหมดความจริงนางจะจับเราเข้าคุกด้วยมือนางได้อย่างไร โจวกุ้ยมองดูเขาขึ้นขึ้นลงลง การกระทำของข้าต้องให้เจ้าหน้าขาวอย่างเจ้ามาวิจารณ์ได้หรือ ผู้ว่าการ เฉินต้าอวี๋หรี่ตามองไปยังโจวกุ้ย
มาเพื่อนๆพี่ๆมื้อเช้าง่ายๆครับ
ใบหน้าของเฉินต้าอวี๋เต็มไปด้วยความเย็นชาในทันทีมีรอยเลือดสองสามรอย
กาแฟดำไข่ลวกขนมจีบซาลาเปาเพื่อนๆพี่ๆมื้อเช้าง่ายๆอร่อย
เขาไม่อยากจะเชื่อกล่าวต่อว่า ผู้ว่าการแห่งจิ้งโจว
ได้ โปรตีนได้วิตามินได้โปรตีน
สายตาที่เฉินต้าอวี๋น้อยรู้สึกว่าคนผู้นี้คุ้นหน้ามากแต่ก็นึกไม่ออก
กระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยเพื่อนๆพี่ๆเติมคาเฟอีนเติมไข่
สายตาที่เฉินต้าอวี๋จ้องมองเขาทำให้เขาไม่พอใจอย่างมากคน
นะครับเพื่อนๆพี่ๆมากินข้าวกันกินกาแฟกันมื้อเช้ากันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ